สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ก็มารับรถครับ อันนี้เจ้าของรถครับ โอ้ไม่ใช่ครับ คนนี้คนขับรถครับ อันนั้นเจ้าของรถ เว้าฟังความเนื้อบานนี่เพิ่นซื้อให้แล้วนะอย่าดื้ออย่าดื้อก็30 ปีครับ30 ปี คนขับรถ30 ปีพอดี วันเกิดพอดีครับ วันนี้ ก็จะไปลองรถกันครับ
เดี๋ยวสิไปเทน้ำกันครับ เดี๋ยวสิไปเทน้ำกัน
นี่ครับ เซลคิมหันครับ
ผู้บ่าวจอห์นเดียร์ครับผม
นี่ครับ
ฝากติดตาม channel ผมนำเด้อนะครับผม
ก็อยากได้รถก็ติดต่อครับ ติดต่อได้ครับ
หรือสิมาติดต่อไอ้เจ้าของ channel เพิ่นก็ได้ครับ เพราะให้เพิ่นได้ค่าได้หนาก็ได้ครับผม
เฮ้ย
ไปอยากได้รถไอ้ไปอยากได้รถจอห์นเดียร์ติดต่อเจ้าของ channel เพิ่นได้เลยครับผม
ครับ คอมเมนต์ได้เลยครับ คอมเมนต์ได้เลยครับ
คอมเมนต์ได้ครับผม
ทิ้งเบอร์โทรไว้ เดี๋ยวจัดให้ครับ เอาทุกอย่างครับ
เอาทุกอย่าง
ยุคนี้เอาทุกอย่าง
ผมให้ขั้นละเลยแหละครับผมส่งมอบรถโอนให้ทันที
คันละ20 บาทเนาะ
โอ้ย
เฮ้ย
ซื้อปลาทูได้หลายเข่งอยู่ครับผม
รู้ กันอยู่ <laughs> นี่ครับก็อยากได้ก็ติดต่อได้ครับ ติดต่อได้ยังกันน้ำออกบ่นั่น
โอ้ยผมติดสิบเนาะ เอาหนีครับ อะไรนะ
<laughs> ฝากไว้ได้เด้อบัดโอ้ยเนาะ
เอาตัวรถไถครับผม
ครับครับเด้อ
โอ้ เดี๋ยวว่างสตาร์ทติดครับผมเดี๋ยวว่าง ที่ทำทาวบอกมันแม่สิเฮ็ดกินว่าพุ่นแล้วพุ่นแล้วพุ่นแล้ว
โอ้ หางหนักครับพี่น้อง
ใส่เกียร์ ที่อะไรครับผม ที่อะไร โอ้โห
หางหนักจัด ตัวใหญ่
เนี่ยครับ ต้องล้างไว้ ออกดี2เลยก็ได้
เดี๋ยวไปลองวิ่งกันครับ
ถ้าอยากเร็วนี่ ออกซี่3ใส่3แล้วก็ใส่ซี่ พอที่นี่เขาจัง ตกใส่ดี
ดูความนิ่มครับ
ซาซ่า เขาต้องให้รถเขาล่อลงมาดีได้หน่อย ได้กับจังหวะประมาณนี้ล่ะจากที่เป็นดี
โอ้เลียนทันเนี่ยมัน
ลองรถครับที่นี่
นี่ครับ ไปลองรถครับไปลองรถ
ลองรถนะครับ
จัด
ไฟเลี้ยวอยู่นี่ครับผมไฟขวา อันนี้ไฟคือไฟดี เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ความเร็วตอนนี้ 27 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุดมันได้เท่าไหร่ 3 ลองแล้ว รถยังไงอยู่ 3 ที จริงๆปกติมันได้35 35 36อยู่ประมาณนี้
โอ้ซ้ำนี่สบายแล้ว
ปกติได้36
เรียนซ้ำนี่พอดีครับ
ครับ
พอดีเรียนไว้พอดีพอดี
ไว้อยู่ได้นี่
ไม่ครับซ้ำนี่
34 34 35อยู่ฮะ36ประมาณนี้ ไม่ไรกันโอ้ยเอายากเอายากเอายากก็ได้
มันโยนมันโยน โยนครับ
รอบเครื่องเบาเนาะ
แม่นะผม
ฟังเสียงมอนๆเนาะ บัตรนะ ประมาณนั้น จริงๆแล้วรถเท่าความเร็วตกไหนหนึ่งกับพอเป็นอย่างว่าแรงบิดมันสูงมันดึงไปได้แล้ว บ่ได้เปลี่ยนยากครับผมบ่ได้เปลี่ยนไปเกียร์ดีเลยก็ได้
มือใหม่ครับมือใหม่ เติมน้ำมันกันเดี๋ยวก็สิให้95เต็มถังนะ
ดู
ว้าย
คนโดดเมื่อก้อนหมดแล้ว
โอ้ยจะได้ตายแล้ว
ดีเจครับผม
อีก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  พอ
ให้แล้วครับผม
เปิดไปเลย แสดงว่าเอาของไปน้ำกันเนี่ยครับกันกุญแจสตาร์ท กลางทงลืมน้ำมันลืมกุญแจเรียบร้อยเด่น
เอาสัก500ครับผม
แปดเลยครับ
ปล่อยพอดีเงินเท่าไหร่
แล้วผมสแกน
โอ้โห เขามาสแกนได้อยู่บ่ครับผม
ได้เลยครับ
แล้วผมให้ไป500
หมอนึกว่า95เต็มถัง
เงินสดผมก็บอกว่า500เดี๋ยวผมทอดขึ้นให้
เดี๋ยวผมว่า
ผม800
ทั้งนี่ยักลิตรครับ
60 ลิตร
60
ที่ 18
โอ้
เฮ้ยตัวนี้68เพราะมันเป็นซีรีส์อี ปกติถ้าเป็น50ธรรมดามัน
68
60.1
ยังก็ดีหลายเติบ ยังก็หลายได้
ปกตินี่เขาที่จริงเขาออกเกียร์ดีก็ออกได้เลย
22 ลิตร
D3 นี่ออกได้เลยครับรถเบารถ
ฟ้ากระโปรงเป็นกุญแจ
ถังน้ำมัน
ถังน้ำมันครับ
แต่ว่าอันนี้
สตาร์ทคือสตาร์ท
ทางบ่แม่นกุญแจ
ครับผม
ทางเป็นเล็กที่ซื้อ
แม่นครับ
064 995
พอดีครับพี่โอ้ยมองไว้น้ำ
พอดี
ครับเดี๋ยวจะไปลองกัน
ครับ
เขาวิ่งผมเป็นคนไม่เป็น
มองชาร์จโทรศัพท์มองไว้โทรศัพท์
ใช่
นี่ครับมองชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ
เสียงหมองเสียงเงินเมียมีบ่
มองเสียงเงินเมียอุ้ยจักสิเสียงมองใดเว้ยเสียงจังใดกับบ่หม่งมัน ล่องออกตัวเกียร์ดีเลย
อ้าวเดี๋ยวไปเจอกันครับ
D3ก็ได้ D2ก็ได้ล่องเบิ่ง D3มันสิไปได้บ่
ได้สบาย
ปะโต
จะไปอัน
ดีเกียร์ดีบ่นี่คือเกียร์ดี ปะโต เกียร์ให้เลยให้ศูนย์ได้เลยนี่
ออกได้ครับออกได้ แรง
ปะโต
แรงบิดสูง
ผมบอกเคยออกตัวเกียร์ดีเกียร์ D3เลยได้นี่ D3ออกได้เฉยเนาะ
พอดีอ้ายบ่มีดี เดี๋ยวนี้อ้ายมีดีแล้วเลยอยากใส่ดี
รถคันนี้มีดีในตัวครับผม
มีดีครับ
มี
A B C D N ครับพี่ครับ N
ไอ้นี่เองไอ้นี่ดี
ไอ้มีดีครับเดี๋ยวนี้
เรามีให้เราไป
เอาเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงรถเลยครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ